หนึ่งในการกักเพื่อที่จะวางยาสลบหรือว่าในการดูแลอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวประสานไปที่อบต เพราะว่าตอนแรกขอขอมาดูหมา ก่อนว่าเวลาปกติอ่ะเขาหมอเข้าใกล้ได้แค่ไหนเขาตื่นมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตื่นมาก เราก็อาจจะไม่ต้องทำกรงสำหรับซ่อนเข้าไปก็ได้ หรือตัวไหนจับได้ก่อน อะไรหรืออาจจะเอากรงเล็กมาไว้ กรงเล็กเราเอาอาหารให้ข้างในเอาเขาเข้าไป ลองดูว่าจะใช้วิธีการไหนแต่ขอมาดูตอนที่เขาให้อาหารอีกทีนึงก่อนแล้วลุงบอกแล้วก็เดี๋ยวประสานอบตอีกทีนึง
ประสานอบตโดยตัวแทนอันนี้ส่งตัวแทนหมู่บ้านเข้ามา
เบอร์หมอแล้ว
ประสานน้องเก่ง
น้องเก่ง
ดูแลหลังคลอดดูแลหลังคลอด
ที่จะพูดอะไรไหมครับ ออกไม่พูดนะครับโอเคครับ
แล้วแล้วตรงนี้ตรงนี้จะทำอะไรได้บ้างนะตรงนี้จะทำอะไร อ๋อมัน
ถ้าเรื่องของสถานที่ก็จะ ขอก่อนนะเตรียมเรื่องก่อนก็ได้
ทำเรื่องคู่กันไปแล้วหมอก็ลงไปเนาะ
ถ้าแบบไม่ได้ใช้จริงก็ไม่น่าเป็นไร
นะครับนี่คือสรุปที่เรามาดูการจัดการหมาเบื้องต้นนะครับ วันนี้ของที่หมู่สามนะครับ